โปร่งใสนะกด save เลยค่ะแม่กด save ไป ปึ๊บ อ่า save แล้วทีนี้ค่ะไปดูในอัลบั้มสิ เราก็จะได้ปกคลิปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเราก็จะได้ปกคลิปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้อย่างที่ครูซินบอกค่ะว่า สมัครเรียนทำยังไงแม่ตอนนี้โปรยังเหลือแค่สองคนนะแม่ทักมาบ้านเขียว S I K R U Z E E N นะแม่ทักมานี่เลย S I K R U Z E N นะทักมาบอกว่ารับโปรคริสต์มาส นะรับโปรคริสต์มาส นะทักมาเลยอ่ะทีนี้ เวลาเรา จะเอาปกไปใส่ใน TikTok สมมุตินะถ้าเรียนถ้าเป็นโปรเหลือสองคนสุดท้ายจะเหลือเก้าเก้าเก้านะแม่ สมมุติเวลาเราอัดคลิปใช่ไหม ปุ๊บนะสมมุติเวลาเราอัดคลิป หรือเราจะไปเอาคลิปที่เราทำไว้อะสมมติคุณซีไปเอาคลิปที่เราทำไว้ เดี๋ยวหาก่อน เอาคลิปแม่หมวยมายืมก่อน <laughs> สมมติเราได้คลิปที่เราทำไว้ใช่ไหมแม่ เวลาเราจะเอาปกไปใส่นะเวลาจะเอาปกไปใส่นะจ๊ะให้เรามากดตรงนี้เครื่องหมายตัดต่อ ตัดต่อ ตัดต่อ อ่าเครื่องหมายตัดต่อ ใครเห็นเครื่องมือตัดต่อแล้วพิมพ์เห็นค่ะ เอลดีไม่มีสามีโยกแล้ว เห็นนะเห็นนะแม่กดเครื่องมือตัดต่อเลยครับผม และหลังจากนั้นค่ะให้หาคำว่าวางซ้อน ใครเห็นวางซ้อนแล้วพิมพ์คำว่าวางซ้อนมาค่ะ ใครเห็นคำว่าวางซ้อนแล้วพิมพ์คำว่าวางซ้อนมานะคะแม่ เห็นไหมเห็นไหมอ่ากดวางซ้อนเลยค่ะ อ่ากดวางซ้อนเลย เนี่ยพี่จะเห็นเลยว่า สิ่งที่เราทำไว้มันจะขึ้นมาให้ไม่ว่าจะเป็นแอป Phonto หรืออะไรคะหรือแอป Pixel Lab เห็นไหม ปกที่เราเคยทำไว้ เราสามารถเอามาใส่ในคลิปได้เลย ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นจ้ะ มาปกที่เราเคยทำไว้ค่ะเราสามารถเอามาใส่ในคลิปได้เลย โอเคไหมอ่าเมื่อกี้เราเลือกปกมาเลยค่ะ กดยืนยัน เห็นไหม เรามาใส่ในคลิปได้เลย เห็นไหมคะ ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นจ้า ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นจ้าเห็นไหมเราเอาปกมาใส่ใน คลิปเราได้เลย ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นนะ ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ทุกครั้งเปลืองเวลา เห็นแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวครูจีนจะให้ดูว่าเอ้ยแล้วเมื่อกี้ Phonto ค่ะถ้าเป็น iPhone ใช้แอป Phonto ถ้าเป็น Android ใช้ได้ทั้ง Phonto แล้วก็ Pixel Lab ทีนี้อย่างที่ครูจีนบอกค่ะว่าเวลาเรา เข้ามาใหม่สมมติว่าครูจีน reset ออกใหม่เลยนะ สมมติเวลาเราเข้าแอป Phonto มาใหม่ค่ะทุกคนดูดีๆนะให้เล็งเห็นถึงประโยชน์ของเขา อ่าให้เล็งเห็นถึงประโยชน์ของเขาเวลาเราเข้าแอปมาใหม่มันจะขึ้นหน้าโบเบอย่างนี้เลย ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นค่ะ เวลาเราเข้ามาใหม่ค่ะมันจะเห็นหน้าโบเบแบบนี้ เห็นไหมเห็นไหม ข้อดีของแอปที่ครูจีนอยากให้พวกเราใช้ เวลาเราจะเข้ามาใหม่ค่ะ เราไปกดรูปภูเขาได้เลย และไปเลือกที่คำว่าโปรเจกต์ ใครเห็นโปรเจกต์แล้วพิมพ์สุดยอดมา กดภูเขาค่ะจากเมื่อกี้เราต้องไป paint image ไปทำใหม่ตลอดไม่ต้องค่ะเรากดที่คำว่าโปรเจกต์ใครเห็นโปรเจกต์แล้วพิมพ์เก้าเก้ามา เห็นไหมครับโอเคเห็นแล้วนะพี่กดที่โปรเจกต์เลย มันจะขึ้นสิ่งที่เราทำไว้ให้เยอะมากๆใครเห็นสิ่งที่เราทำไว้แล้วพิมพ์ เรียนรู้มา ใครเห็นสิ่งที่เราทำไว้แล้วพิมพ์เรียนรู้มาจ้ะ พิมพ์เรียนรู้มาจ้ะ อ่าพี่เห็นเลยไหมอย่างเมื่อกี้ เราทำน้ำยาซักผ้าค้างไว้ใช่ไหมที่รักจ๋า เราทำน้ำยาซักผ้าค้างไว้ พี่สามารถค่ะไปเอาอะไรคะเอาไฟล์เดิม <laughs> แม่บอกเนี่ยแหละที่แม่อยากทำเป็นใช่ไหมทำแล้วสนุกเนอะแม่เนาะ ทำแล้วสนุกจริง เนี่ยแล้วพอแล้วพอทำแล้วสนุกอะพี่พี่จะมีแรงทำแล้วพอพี่มีแรงทำนะมันมีพลังงานแล้วพอพลังงานเรามีความสุขเดี๋ยวเงินมันมาหาเรา นะเชื่อครูซินทำทุกอย่างด้วยความสุขค่ะนะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีนะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีถ้าเราทำด้วยความทุกข์มันมันมองไม่เห็นอะมันมองไม่เห็นทางอะนึกออกไหม เก็ตไหม ทำทุกอย่างด้วยความสุข นะวันไหนเครียดก็เข้ามาไลฟ์สดครูซินแหละนะจะได้เครียดกว่าเดิม <laughs> วันไหนเครียด <laughs> แอปปอนโตค่ะนะวันไหนเครียดนะวันไหนเครียดเข้ามาไลฟ์ครูซินนะเครียดกว่าเดิมนะล้อเล่นล้อเล่นนะมันต้องมีความสุขสิพี่ เห็นไหมเออ เวลาเครียดนะเวลาคนที่บ้านไม่เห็นด้วยนะมามาอยู่กับเพื่อนๆค่ะ นะมาอยู่กับเพื่อนๆนะเพราะว่าเพื่อนๆคนที่บ้านก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน <laughs> มาอยู่กับคนที่มีเป้าหมายเดียวกันเออ จะได้ไม่เครียด โอเคไหมเออเพื่อนบอกแต่ละคนก็ นะก้มดูโทรศัพท์ทีนะคนที่บ้านก็คอมเมนต์ทีใช่ไหม ก้มดูโทรศัพท์ทีคนที่บ้านก็คอมเมนต์ทีใช่ไหมเหมือนกันนะหัวอกเดียวกันใช่ปะอ่ะเมื่อกี้น้ำยาซักผ้าใช่ไหมพี่หน้าที่เราแค่อะไรคะเปลี่ยนแค่ฮุก ทุกคนพิมพ์คำว่าเปลี่ยนแค่ฮุกมา เปลี่ยนแค่ฮุกมา เปลี่ยนแค่ฮุก ไปเปลี่ยนฮุกสิ อ่า ลองครั้งเดียวถึงกับเปลี่ยนยี่ห้อเห็นปะไปเอาฮุกใหม่มาใส่ ลองครั้งเดียวแก้กดเข้าไปที่ข้อความแล้วก็กดที่เทคนะทุกคน แล้วก็พิมพ์เลย ลองครั้งเดียว บะลองครั้งเดียว กดไปที่ข้อความเดิมแล้วก็ไปที่เทคค่ะ อันเดิมพิมพ์ว่าอะไรถึงกับต้องเปลี่ยนยี่ห้อเออ ถึงกับต้องเปลี่ยนยี่ห้อ เห็นไหมได้แล้ว ถ้ามันใหญ่ไปก็ปรับให้มันเล็ก บะ ลองครั้งเดียวค่ะถึงกับต้องเปลี่ยนยี่ห้อ เห็นยังเราเปลี่ยนประโยคพาดหัว ต่อไปเราก็ไม่ต้อง save โปรเจกต์แล้ว เรา save แค่อะไรคะ save แค่รูปภาพ save แค่ พี เอ็น จี โอเคไหมกดลูกศรชี้ลง save พี เอ็น จี ค่ะ เห็นปะไม่ต้อง save โปรเจกต์แล้วเพราะโปรเจกต์มีเพียงหนึ่งเดียวที่เราทำครั้งแรกเท่านั้นใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจ เปลี่ยนแค่พาดหัวแล้วก็ save แค่รูปภาพไม่ต้อง save โปรเจกต์แล้ว save โปรเจกต์คือครั้งเดียวที่เราเริ่มต้นทำของสินค้านั้น ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจ ไปต่อค่ะ ใครชอบกลิ่นหวานต้องหยุดดู เอาใครชอบกลิ่นหวานไว้ข้างบน กลิ่นหวานมันต้องแบบ feel ดอกไม้เห็นไหมไปเอาอีโมจิดอกไม้มาใส่ เออไปเอาอีโมจิดอกไม้มาใส่ ใครชอบกลิ่นหวาน เห็นไหมปรับให้มันขนาดตามที่เราชอบ ใครชอบกลิ่นหวาน ต้องหยุดดู ใช้แอป Pixel Lab ค่ะที่รัก เห็นไหมใครชอบกลิ่นหวานต้องหยุดดู เอ้ยใช้แอป Phonto กดบันทึกภาพเลยครูตีนจะทำเยอะๆไว้เราจะได้เห็นภาพ เปลี่ยนแค่หัวค่ะ กลิ่นผ้าหอมคนทักทางบ้าน เห็นไหมแก้เลย กลิ่นผ้าหอมคนทักทางบ้านอ่าใส่รูปเสื้อไปหน่อย กลิ่นผ้าหอม ใช้แอป Phonto จ้าที่รัก กลิ่นผ้าหอม กลิ่นผ้าหอม คนทักทั้งซอยดีกว่าเออทั้งบ้านมันน้อยไป คนทักทั้งซอย เมื่อกี้แอปไหนกูตีนยังอยู่แอปนี้ตลอดเลยที่รักคนทักทั้งซอย เออเห็นไหม กูตีนยังอยู่แค่แอป Phonto นะจ๊ะในการทำภาพ นะ กลิ่นผ้าหอมคนทักทั้งซอยกดบันทึก ไปต่อ ไปต่อ กลิ่นนี้ไม่อยากเก็บผ้าเลยเห็นไหมของถูกแต่กลิ่นไม่ธรรมดาเห็นไหม ทำไมใครๆก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ ใส่เลยค่ะ ทำไมใครๆ ก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เห็นไหมก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ เห็นยัง อันนี้แหละคือประโยคที่จะทำให้คนหยุดนิ้วดูตัวไหนวะนึกออกปะ เก็ตยังใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจ เนี่ยเปลี่ยนแค่นี้เอง นะพี่ก็จะได้ปกคลิปที่เป็นอะไรคะทำไมใครๆถึงเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ กลิ่นผ้าหอมคนทักทั้งซอย ใครชอบกลิ่นหวานต้องหยุดดู เห็นปะลองครั้งเดียวถึงกับเปลี่ยนยี่ห้อ ซักผ้าเสร็จคนทักว่าหอมอะไรเห็นไหมพอเราทำคลิปพี่จะทำเป็นร้อยเป็น ห้าร้อยคลิปเป็นกี่คลิปเป็นพันคลิปพี่ไม่ต้องมาพิมพ์ทีละข้อความเห็นไหมเราแค่เลือกวางซ้อนแล้วก็เอาอะไรคะเอาปกมาวาง เก็ตไหม ใคร get แล้วพิมพ์คำว่าตาสว่างอ่า ใคร get แล้วพิมพ์คำว่าตาสว่าง เป็นไรซูโม่ อ๋อเขาฉีดตัวได้เลยเหรอ อ่า แม่ปูบอกตาสว่างมากเห็นไหมพี่ปอม อ่าพี่จุ๋ม เรียบร้อยแล้วโอ้ทุกคนทุกคนสารภาพมาซะดีๆใครอยู่มากับปูซีนตั้งแต่เที่ยง พิมพ์ชื่อตัวเองมาหน่อย ใครอยู่กับปูซีนมาตั้งแต่เที่ยงพิมพ์ชื่อตัวเองมาหน่อย เออใครอยู่กับปูซีนมาตั้งแต่เที่ยงพิมพ์ชื่อตัวเองมาหน่อยแล้ว ว้าวแม่ปู แม่ออนด้วยเลิศมากพี่เล็กด้วยใช่ไหม โอ้คุณพลอยด้วย สุดยอดโอ้พี่แรง พี่แรงด้วยพี่ตุ้ยโอ้โหสุดยอดเลย มีหลับเป็นช่วงๆ เออมีแม่เหนียงใช่ไหมมีหลับไปแล้วก็เสียงกูซีมันแหลมแต่หูตื่นขึ้นมาใหม่ใช่ไหมโอ้พี่นิสาด้วยโอ้สุดยอดคุณคือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นะ <laughs> เออเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะทุกคนจ๋าก็อวยพรนะคะ แม่ออนบอกตาโตตลอดแม่เดี๋ยวแม่ออนไปเรียนในกลุ่มนะแม่ออนจะแบบหลับไม่ลงอ่ะแม่ออนถามแม่ปูเด็ แม่ปูอ่ะไปเรียนในกลุ่มคือแบบหลับไม่ลงอ่ะ ในกลุ่มอ่ะ บอกเลยว่า มันมากกว่านี้ยินดีค่ะพี่ป้อมในกลุ่มมันมากกว่านี้เพราะว่า ช่วงเนี้ยมันจะมันมากไม่ได้เพราะว่าเนาะ พระพันปีเนาะแม่แม่หลวงของเราเนาะก็เพิ่งนะคะเพิ่งสวรรคตไปนะเราก็ต้องสำรวมนิดนึงหลายคนบอกว่าสำรวมแล้วเหรอ เออมันก็ต้องทำให้มีความสุขทุกคนใช่ไหมอ่าเพราะนั้น ไปเก็บเทคนิคเคล็ดลับในกลุ่มนะ อยากได้ปกคลิปเทศกาลตอนขึ้นไลฟ์ใช่ไหมตอนขึ้นไลฟ์ตอนนี้มันอยู่แค่เทศกาล สิบสองจุดสิบสอง อ่ะ ตอนนี้เทศกาลมันยังอยู่แค่ สิบสองจุดสิบสอง เพราะว่าสิ้นปีนี้มันไม่มีเทศกาล สิ้นปีนี้มันไม่มีเทศกาลค่ะ แม่ออนขำเลยใช่ไหม ปกติอ่ะมันจะมีช็อปกันวันเงินเดือนออกไงทุกคน แต่ตอนนี้มันมันยังไม่มีเทศกาล <laughs> หลับไม่ลงเลยใช่ไหม หลับไม่ลงเลย เนี่ยเมื่อเมื่อตอนเมื่อตอนต้นเดือนเนาะเราเพิ่งทำเทศกาลนี้ใครจำได้พิมพ์จำได้ ช่วงตอนต้นเดือนเราเพิ่งทำภาพไลฟ์สดเทศกาลนี้ใครจำได้พิมพ์จำได้ จำได้ไหม ชอบมากสอนเข้าใจยินดีค่ะแม่ นะ จำได้เนอะเออพี่ปูจำได้ไหมเราเพิ่งทำขั้นตอนนี้ไป ใครอยากได้สติกเกอร์แบบนี้นะ ทุกคนเข้าไปในทักม่านเขียวคูซีนมา เดี๋ยวจะบอกวิธี ครูซีนมีแจกอยู่นะครูซีนจะแจกทุกเดือนอะเวลามีเทศกาลก็จะมีแจกให้ทุกเดือน เราจะได้เอาไปทำภาพปกสวยๆ เนี่ยเวลาเราทัก เวลาเราทักบ้านเขียวครูซีนมาค่ะ เห็นไหมเราจะเจออะไรคะเราจะเจอเมนูเห็นไหมบทไลฟ์สดพี่ไปกดเลยค่ะหรืออยากได้สติกเกอร์ในการแต่งปกไลฟ์สด เห็นไหมพี่ไปกดเลยค่ะ เห็นไหมมันจะเป็นสติกเกอร์ นะคะให้กับเราเนี่ยพี่ไปโหลดได้เลยเห็นไหมแต่ตอนนี้ล่าสุดมันมีแค่เทศกาล สิบสองจุดสิบสอง เพราะว่าสิ้นเดือนนี้มันไม่มีเทศกาลอื่นแล้ว TikTok เขาหยุดปีใหม่ โอเคไหมใครโอเคพิมพ์โอเค ตามมาโหลดได้เลย เห็นไหม เอาไปแต่งปกคลิปเอาไปแต่งปกไลฟ์ให้เป็นมืออาชีพได้เลยค่ะไปโหลดเอา นะไปโหลดเอา โอเคนะไปโหลดเอาได้เลยค่ะโอเคนะคะแล้วก็โปรคริสต์มาสนะคะเหลือกี่ที่ที่หนึ่งที่เหรอ ที่สุดท้ายแล้วนะคะไม่มีโปรนี้แล้วนะแล้ววันนี้ไม่รู้ว่าคุณซีนจะขึ้นไลฟ์อีกหรือเปล่า โอเคนะคะก็อวยพรนะคะให้ทุกคนนะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญเลยนะคะเดินตามคนก็ขอให้ตามคนในทางที่ถูกนะคะวันไหนเราสำเร็จเรากลายเป็นผู้นำคนแล้วก็ขอให้ออกมานำคนในทางที่ถูกนะคะวันนี้มีแล้วก็ขอให้เป็นคนที่ให้วันไหนเราได้รับโอกาสแล้วก็ขอให้เป็นคนที่แบ่งปันนะคะเพราะคุณซีนเชื่อเลยว่าพวกเราเป็นคนดีค่ะคนดีต้องดังคนดีต้องรวยค่ะถ้าคนดีทั้งดังทั้งรวยจะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้เยอะมากๆเลยนะคะก็ขอให้ความรู้ในวันนี้นะคะที่ทุกคนได้รับไม่มากก็น้อยนะคะเป็นนะคะ สิ่งที่จะทำ